ตราบอสงไขย บูรณภาพก็ integrity ความสมบูรณ์ ความสมดุล แล้วก็ความสมบูรณ์ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าเป็นศาสตร์ทางใดก็แล้วแต่ ผมคิดว่ามันมีความสมดุลไปในตัว ผมขอสไลด์ถัดไปครับ ครับ นี่เป็นภาพที่หลังผ่าตัดครับ วันนี้มีคุณหมอหวานที่ใส่เสื้อสีเทาๆบนขวาก็เป็นหมอศัลยกรรมเช่นเดียวกับผม พื้นฐานผมเป็นหมอผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งแต่รักษาพวกมะเร็งแล้วก็อุบัติเหตุ ภาพซ้ายมือเป็นภาพที่หลังผ่าตัดประมาณ 3 อาทิตย์ รอยยิ้มของท่าน ผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านได้สัมผัสมาโดยตลอด แต่ส่วนลึกของผมเนี่ยเป็นรอยยิ้มที่มีความจริงใจแล้วก็เป็นรอยยิ้มที่ปรารถนาดีต่อพวกกับผม รู้ไหมครับว่าผมตั้งคำถามในห้องผ่าตัดเมื่อสไลด์ที่แล้วจนกระทั่ง 3 อาทิตย์ผมถึงมาถามท่าน ผมถามอะไรรู้ไหมครับ ขณะที่ผมผ่าตัดอยู่เมื่อ 3 อาทิตย์ที่แล้วจากภาพนี้เนาะ ผมผิดปกติ ผมรู้สึกผิดปกติมากเลย ว่าชีพจรของรู้สึกผิดปกตินะ แต่ว่าชีพจรของท่าน 56 ตลอดเวลา ทั้งๆที่ว่าในกลไกของหมอที่มีการฉีดยาที่มีการกระตุ้นหัวใจกระตุ้นเส้นเลือด มันต้องชีพจรขึ้นไปถึงระดับ 80 90 หรือ 100 ผมเก็บคำถามนี้อยู่ในใจจนกระทั่งผมมาถามท่านณวันนั้น ท่านอธิบายผม ผมก็ยังไม่เข้าใจเนาะคุณหมอหวานเข้าใจดีกว่าผมด้วยซ้ำผมถึงจุดสำคัญคือศึกษาดูจิตอันมีพลัง จิตที่มีพลัง ท่านอธิบายว่าท่านสามารถใช้ว่าท่านสามารถใช้กลไกที่สำคัญก็คือทำเสมือนว่าท่านเป็นต้นไม้ และท่านดึงจิตออกมาแล้วมองเข้าไป ยาที่ฉีดเข้าไปมันมีฤทธิ์กระตุ้นหัวใจ และชีพจรให้เต้นเร็ว แต่ขณะที่ผมผ่าตัดนี่ 56 ตลอดเลยครับ มันถึงทำให้ผมสงสัยว่าเป็นไปได้อย่างไรนะครับ อันนั้นคือเก็บความสงสัยเมื่อถามท่าน เดี๋ยวผมขอต่อเลยนะครับ ขอต่อนะครับ สไลด์ถัดไป ครับ ก็เป็นอีกภาพต่อเนื่องกัน เมื่อกี้ผมใช้แผ่นเดียวกันในการอธิบายว่าภาพบนซ้ายนะครับ ท่านอธิบายช่วงเวลาที่ท่านในประวัติท่านว่าท่านเติบโตในอุบลนะครับ เลี้ยงดูน้องนะครับ ที่มีความหลากหลาย แล้วก็ท่านพยายามเป็นผู้ที่ดูแลนะครับ น้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านก็อยู่กับผอ.สุรินทร์ซึ่งเป็น